สวัสดีครับ CampingTravel ครับ ก็ พบกันวันนี้เนี่ยจะเป็น part ของการ ไม่เชิงว่าเป็นรีวิวนะ บอกว่าเป็น unbox แล้วกันนะครับ แล้วก็แนะนำเบื้องต้นนะ คือวันนี้ผมได้ตัว ไฟฉาย หรือจะเรียกว่าตะเกียงดีนะครับ นะเป็น ตะเกียง LED นะครับ รูปทรงรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะ ถ้าท่านเห็นในรูปในกล่องเนี่ยก็จะพอจะนึกออกนะครับว่ามันเหมือนกับ ตะเกียง LED ยี่ห้ออะไรนะ แต่ตัวนี้เป็น Made in China นะครับนะไม่มียี่ห้อระบุที่ชัดเจนนะครับ เป็นตะเกียง LED ขนาดเล็กๆนะครับ ก็ตัวนี้ได้มาในราคา 370 บาทนะครับ ผมสั่งจาก Shopee นะครับ 370 บาทยังไม่รวมส่งนะยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ ใครที่ดูแล้ว สนใจหรืออยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์คลิปนี้แล้วกันนะครับนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็เปิดดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเจ้าตะเกียง LED เล็กๆ ตัวนี้มันจะ มีฟังก์ชันพิเศษอะไร หรือมันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ก็มาเริ่มที่ตัวชิ้นงานในกล่องเลยนะครับ ในส่วนของกล่องที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือยี่ห้อเนี่ยจะไม่มีนะครับ แต่จะมีระบุชื่อรุ่นชัดเจนตรงนี้ว่าเป็น HW777 นะครับ เป็น Double Light Camping นะ ก็ รายละเอียดระบุชัดเจนนะครับว่าให้แสงสว่างสูงสุดที่ 100 ลูเมนส์นะครับ ก็ในส่วนของฟังก์ชันนะก็จะเป็นเรื่องของ USB นะครับในการชาร์จ แล้วก็เรื่องของ hook นะครับที่มีเอาไว้แขวน แล้วก็มีแสงไฟสีแดงที่เป็น flashlight นะครับ ตรงนี้เขียนบอกว่า เป็น outdoor waterproof นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการกันน้ำเนี่ยได้ในเลเวลไหนนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน เพราะว่าในข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เรามาแกะข้างในกันเลยนะ โอเค กล่องก็ทิ้งไป ในส่วนของแพคเกจจิ้งด้านในนะครับ แน่นอนจะมีตัว เจ้า ผมเรียกมันว่าเป็นโคมไฟเป็นตะเกียงแล้วกันนะครับ ถามว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ย แน่นอนนะครับถ้าเจออย่างนี้ทุกคนก็ต้องนึกถึงเจ้า Glow Zero นะครับตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชันแล้วก็มีขนาด ที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรืออาจจะเท่ากันในบางจุดกับเจ้าตัว Glow Zero นะครับอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มันพิเศษนะครับก็คือมันจะมีตัวแฉ่งพลาสติกนะครับแถมมาให้นะ ขนาดเล็กๆนะใส่ได้พอดีนะครับแล้วก็ ตัว ขาตั้งนะครับที่เป็นลักษณะของ tripod นะครับก็คือสามารถเอามา กาง ต่อก็คือในกรณีที่เราจะตั้งเป็นโคมไฟนะครับเราสามารถที่จะเอาตัว ขาตั้งตัวนี้ ประกอบเข้ากับ ตัวตูดของตัวไฟฉายได้เลยนะครับซึ่งตัว ตูดของไฟฉายตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับก็คือเป็นแม่เหล็กสามารถที่จะเอาไปดูดติดกับวัตถุเวลาสมมุติว่าเวลาที่เราใช้ ซ่อมรถนะครับเราก็สามารถเอาไปติด ใต้ฝากระโปรงอะไรเงี้ยครับเพื่อส่องสว่างก็ถือว่าสะดวกนะครับเป็นฟังก์ชันที่ ใช้ประโยชน์ใช้งานได้จริงนะครับนะ การชาร์จนะครับก็มีสาย USB ที่เป็น Type C มาให้นะครับก็น่าจะชาร์จเร็วพอสมควรนะครับตามสเปคเนี่ย บอกว่าใช้เวลาในการชาร์จอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับนะ โอเคเดี๋ยว เรามาเริ่มดูที่ฟังก์ชันของตัวไฟฉายกันเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวห่วงสแตนเลสนะสำหรับเอาไว้ห้อยไว้คล้องนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว LED ที่เป็นไฟฉายนะครับตัวนี้น่าจะเป็นไฟฉายที่เป็นแสงพุ่งออกด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม สวิตช์นะครับก็คือปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันสามารถกดได้ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับทุกฟังก์ชันใช้แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ ในส่วนของตัว body เนี่ยวัสดุ ถือว่า ใช้ได้นะครับนะงานไม่ได้ดูกองแก๊งหรือ กะโหลกกะลาแต่อย่างใดนะครับนะ ค่อนข้างที่จะเนียบพอสมควรแต่ว่าก็ไม่มีเรื่องของโลโก้ไม่มี รายละเอียด detail อะไรที่ตัว body ของไฟฉายนะครับนะ ตรงก้นนะครับก็คือตัวนี้สามารถที่จะถอดออกได้นะครับเขาจะเป็นตัว แม่เหล็กแล้วก็จะเป็นตัวเกลียวที่สามารถใช้หมุนเข้ากับตัวขาตั้งได้นะครับ ตรงด้านท้ายของตัวไฟฉายจะมีจุกยางปิดเป็น USB ครับก็แน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเป็น USB ที่เป็น Type C เอาไว้ชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็น USB ที่เป็น Type A นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเอาดึงพลังงานออกมาใช้ได้นะครับ จากแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนรหัส 18650 ที่อยู่ข้างในเนี่ยสามารถที่จะดึงกระแสไฟออกมาใช้ชาร์จมือถือได้ในเวลาฉุกเฉินนะครับนะแต่ก็คงได้แค่ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ด้วยตัวแบตเตอรี่มันเองก็คงไม่ได้มีกำลังไฟอะไรสูงมาก แต่ก็สามารถที่จะ ใช้ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับ โอเค ส่วน แหล่งกำเนิดไฟเนี่ยก็จะเป็น LED นะครับ เม็ดสี ส้มๆที่อยู่ข้างในนะครับ เรียงกันรอบ บริเวณตัว body ของตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูข้อมูลมาจุดที่มันแตกต่างกับเจ้า Go Zero เนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้ครับ ส่วนหัวเนี่ยตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ เพราะนั้น มันจะไม่สามารถใช้แฉ่งร่วมกันกับเจ้า Go Zero ได้นะครับ แต่อุปกรณ์อย่างอื่นเช่น เคสที่หุ้มด้านข้างนะครับ ผมเชื่อว่าใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า ท่านไหนที่เป็นสาย DIY นะก็ ลองดูครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะเอาหนังนะ เดี๋ยวผมจะเอาหนังมาตัดแล้วก็เย็บเป็นปลอกสวมเข้าไปตรงนี้นะครับนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเป็น4ขีดนะครับ เอาไว้เช็คในส่วนของสถานะของแบตเตอรี่ เรามาเริ่มที่ฟังก์ชันกันนะครับ กด1ครั้ง นะครับ ก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟฉายลำแสงพุ่งไกลนะครับ ถามว่าสว่างไหม มันสว่างครับ สว่าง เลยแหละนะครับ ก็เพียงพอกับการใช้งานในแคมป์เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ นะ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะปิด แต่ถ้าเกิดกดต่อเนื่องนะครับปั๊บ อย่างนี้มันก็จะเป็นไฟที่เป็นหลอด LED ที่เป็นแสง สีส้มนะครับ ออกขาวนวลเล็กน้อยนะครับ ถามว่าแสงสวยไหม ถือว่าแสงสวยใช้ได้นะครับ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะหรี่แสงได้นะครับ ก็คือให้เรากดปุ่ม power ตรงนี้ครับ กดแช่ไว้นะครับ สังเกตไหมครับว่าแสงมันจะค่อยๆดิมลงดิมลงเนี่ยครับนะ จนกระทั่งสุด นะครับ สูงสุดก็ประมาณนี้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ถ้ากรณีที่เราไม่ได้กดต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นการปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดต่อเนื่องเนี่ย มันจะเป็นโหมดที่ 3 ก็คือเป็นโหมดของไฟ LED สีแดงที่เป็น flashlight นะครับ กดอีกหนึ่งเขาจะปิดนะครับ ก็ ถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ครบถ้วนส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับ วิธีการประกอบในส่วนของตัวแฉ่งที่เป็นพลาสติกนะครับ คือ ดูแล้วมันน่าจะเป็นแค่การ ประกบ เข้าไปเฉยๆนะครับ คือไม่สามารถล็อกแฉ่งได้นะครับ ก็คือมันจะมีเขี้ยวทิศทางของมันอยู่นะครับ มันจะรับเข้ากับเบ้าของตัวขอบตัวนี้พอดีนะ ก็คือเราจะต้องมีการ กดลงไปแค่นี้นะครับ ก็คือมันจะไม่สามารถที่จะหมุนล็อกให้แฉ่งเนี่ยล็อกติดกับตัวไฟฉายได้นะครับ แต่มันจะสามารถครอบอยู่อย่างนี้ได้เฉยๆนะครับ ถ้าเขย่าเขย่าถามว่าหลุดไหมก็ใช้ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสที่มันจะหลุดนะครับนะ แต่เวลาที่เราจะใส่แฉ่งเนี่ยเราก็ต้อง โดยฟังก์ชันส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการแขวนจากด้านบนนะครับแขวนหรือไม่ก็ใช้ขาตั้งตั้งในลักษณะนี้นะครับ ก็ โอกาสที่จะหลุดก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ น้อยนะ นี่ประกอบแฉ่งเข้าไปก็ ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าตะเกียง L Luca นะ มาทดสอบเทียบดู ว่าแสงเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยไหม ก็ออกคนละโทนนะครับ เจ้า L Luca เนี่ย อันนี้จะเป็นโหมดของ อันนี้สีขาว อันนี้จะเป็น Warm Light นะครับ ก็คือจะมีเม็ด LED กับแสงเอดิสันติดคู่กันนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นสีส้มนะ ซึ่ง character ของแสงเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับนะ ค่อนข้างต่าง แต่ด้วยความสว่างเนี่ยก็ ถามว่าเพียงพอไหมก็ เหลือๆครับนะ ได้เลยแหละนะ คุ้มกับ ในส่วนตัวผมนะ ก็ด้วยราคา 370 บาทที่ได้มาเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะครับนะ
อันนี้ก็จะมาลองมา test ในส่วนของแสงไฟนะครับ คือ ต้อง test ในที่มันมืดๆนะ เพราะว่า ในบ้านค่อนข้างสว่างนะครับ ออกมาข้างนอกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมืดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นคืนวันเพ็ญนะครับวันลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดไฟฉายนะครับเป็นแสงข้างหน้าเนี่ยก็ ถามว่าสว่างไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยแหละนะครับ ถือว่าสว่างในระดับที่ สามารถที่จะเอามาใช้งาน ในแคมป์ในบ้านได้สบายๆนะครับ ในขณะที่ แสงที่เป็น ตะเกียง warm white นะครับก็ ถือว่าสว่าง แสงสวยนะครับเนียนดีนะ แล้วก็เป็น flashlight สีแดงนะครับอันนี้เป็นไฟกรณีฉุกเฉิน กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตะเกียง HW777 นะฟังก์ชัน ถือว่าใช้ได้นะครับ พอตัวเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับผมก็คุ้มค่ากับราคานะครับ370 บาทนะก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับนะ ก็ใช้งานได้ในแคมป์ในชีวิตประจำวันนะครับนะฟังก์ชันก็ถือว่าค่อนข้างครบ นะสมเหตุสมผลกับราคานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ได้แพงมากนะ ก็ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้เอามาโฆษณาหรือไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะครับก็แค่ดูแล้ว ถูกใจนะสั่งซื้อมาแล้วก็ลองดูนะเฮ้ยมันโอเคนะครับมันคุณภาพแล้วก็ ความเหมาะสมของราคานะอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับว่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเผื่อสนใจนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้อง จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ CampingTravel ใน part ของการ Unbox Review นะครับนะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมคลิปนะครับก็วันนี้ก็คงต้องลากันเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ